ใส่ ต้องใส่
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูนะคะ
ใช่
อ่าน้องอังเปากับเกม
ลง
Minecraft นะคะ แล้วเราก็มาอยู่กันในซีรีส์
เลือด
Fletcher Survival และเราจะต้อนรับแมวผู้มีเกียรติทั้งหลายออกมาที่เลย
มาปุ๊บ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 
โอเค
ของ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 
ก็ เออเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเนี่ยบู๊เกือบตายเพื่อ
ของของ บุ๊บบุ๊บ
saddle ที่รักนะคะ
บุ๊บ บุ๊บบุ๊บ
ก็ไม่ได้อะไรกลับมา ซึ่งเราก็ได้แค่ saddle
ไปวิ่งวิ่งวิ่งกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
แล้วก็หมวก
เรากลับบ้าน
และวันนี้เราก็
อึบอึบอึบ
หลังจากที่เราได้ไปตกปลาและได้
ปัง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 มา
saddle มาเราก็ดีใจ
โอ้โห ดาบดาบเราเต็มบ้านหมดแล้วนะเปา
นั่นสิ แต่ก็ดีจะได้เอาไว้ป้องกันตัว เอ้ยตกปลาตรงนี้แหละ
อืม ดิวตะดิวติวติวติว ตะดิวตะดิวติวติวติว
โอเค ไปตกปลาตรงอื่นเถอะ
ตะดิวตะดิวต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 ะดิวตะดิวติวติวติว
นี่พอไม่มีอาหารกินก็เลยต้อง
ติวติว ติวติว
มีเลี่ยงทางอื่นบ้างไหมเนี่ย ก็มันมีแต่แม่น้ำตรงนู้นน่ะนะ ก็ต้องเดินไปอย่างเช่นค่ะเพราะเราไม่มีอาหารกินนะ
อ้าว เออ มีอะไรให้เราอีกไหม
ไม่มี
รีเลือดได้รีเลือดได้เออ เมื่อกี้พาที่เราเห็นมีอะไรอย่าง
ไม่มีอะไรกินหรอก ไม่มีอะไรกินหรอกนะวันเนี้ย
โปรเต นี่ไงนี่ไง
โปเตโต้นะมันหายเลย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่ก็ได้อึ๊บนะแล้วเรากินเบลดเข้าไป กินเบลดอึ๊บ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 จึ๊บแล้วเราก็
เราต้องรีบเดินไปนะคะ
ก็ อีกอันหนึ่งแล้วก็เรื่อยๆแล้วเราก็ไปอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละแผนของเรานะครับวันนี้
โอ้
แผนแผนแผน
วันนี้ก็ต้องมาหาอาหาร
เรารีเลือดก่อนนะครับ
เดี๋ยวตกปลาเสร็จก่อนเลยละกันเนาะ